สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงมือถือ 2 รุ่นนะครับ Z Flip 7 กับ S25 นะครับ ก็เป็นมือถือในปี 2025 ด้วยกันทั้งคู่ แต่มีความต่างกันอย่างหลายอย่างมากๆนะครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ Z Flip นะครับ จะเป็นมือถือที่เราจะไปเทียบกับ S รุ่นเล็กซะมากกว่า ก็คือ S23 24 แต่ณวันนี้ด้วยไซส์จอที่มันเติบโตขึ้นนะครับ ก็เลยคู่ชกตรงๆเขาผมมองด้วยลักษณะการกางจอในนะ ผมยกให้มันไปชกกับ S25 Plus ซะมากกว่าแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่โอเคแหละ กลุ่มลูกค้ายังเป็นกลุ่ม Compact อยู่นะเราขอเทียบกับ S25 ให้เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอที่ชนกับ S25 Plus เนี่ยจะมีอีกวิดีโอแยกไปลองไปดูด้วยกันนะครับ โอเค ผมขอเริ่มก่อนนะ Z Flip 7 ผมขอถอดเคสนิดนึงเพราะว่า Flip 7 เนี่ยเป็นรุ่นที่แบบมันต้องตกแต่งนะครับ Z Flip เป็นมือถือที่ต้องตกแต่งมันคือมือถือแบบกลุ่มๆแบบแนว fashion phone เนาะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ตกแต่งมันจะจืดไปด้วย ด้วยความที่สีที่ผมโชว์อยู่บนกล้องเนี้ยมันเป็นสีดำนะครับเพราะสีดำเนี่ยมันก็เรียกว่า อุ้ยขอโทษครับ เรียกว่ามันจืดอะจะบอกว่าสี Flip Z Flip ปีนี้นะมันสีมันจืดทุกสีเลย ยกเว้นสีพิเศษสีมิ้นท์แล้วก็สี Coral Red ที่แบบมันจี๊ดหน่อย แล้วก็สีมิ้นท์ก็สุภาพพาสเทลสีในปีนี้ผมมองว่าผิดหวังกับ Z Flip ค่อนข้างจะมากนะครับ ส่วน S25 ในรอบนี้ก็เป็นแนวสีเข้มเหมือนกันนะครับ จะเป็นสี Blue Black ทุกคนจะเห็นนะว่า Blue Black เนี่ยมันไม่ใช่สีที่เข้มเหมือนสีดำ Jet Black ของ Z Flip 7 อ่ะผมให้ดูนะ Jet Black กับ Blue Black นะครับ เห็นไหม Blue Black จะมีความอ่อนกว่านิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือสีจริงนะตรงนี้นะเนาะนิดหนึ่งนะครับลองเทียบด้านหลังซิที่อันนี้ฟิล์มคนละวัสดุกันเนาะอันนี้จะเป็นผิวทรายนี่ผิวเรียบนะครับก็ต่างกันนิดหนึ่งแต่ว่าอยู่ในโทนเข้มทั้งคู่ถามว่าผมชอบไหนมากกว่ากันผมชอบ Blue Black มากกว่าผมรู้สึกว่ามันมีความอมน้ำเงินนิดนึงเนี่ยมันเหลือบมันสวย แต่ถ้าเกิด Jet Black มันดูน่าเบื่อผมก็เลยต้องใส่เคส ซึ่งเคสที่ผมรอบนี้ผมเลือกออเดอร์มาคือเคส Ringe Soul ซึ่งเป็นเคสเกาหลีแท้ ข้อดีของเคสตัวนี้ก็คือมันมีการอ่ะผมขอใส่ให้ครบก่อน เพราะว่าจะจับยากแล้วจะถอดทำไมเนี่ย คือเคสตัวนี้ผมรู้สึกว่าเขาดีไซน์มาดีมาก แล้วก็การปีนเข้าขอบตรง body ตรงนี้มันน้อย สังเกตจะพอดีกับตัวยางเลย จะเข้ามาไม่เยอะนะครับ คือพื้นที่การจับเคสมันน้อยอยู่แล้ว ก็เข้ามาได้พอดี คือเป็นเคสเกาหลีเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ที่ผมไว้ใจเคสเกาหลีจะมีอยู่ 3-4 แบรนด์ ซึ่งนึกออกก็คือ Spigen Arari แล้วก็ Ringke นะครับ นี่ Ringke เนาะ สั่งจากเกาหลีใต้มาเลย แล้วก็ความดีความงามของเคสนี้ก็คือ มันจะมีร่องบากตรงข้างขวา ซึ่งเวลาถืออะประมาณเนี้ยผมถือประมาณนี้เนาะ ก็จะแบบเฮ้ยมันเข้าพอดีแล้วมันจะผมรู้สึกว่ามันกระชับมากอะหลาย ๆ อย่างเนาะตัวเคสไม่หนาเกินไปมีการเว้นปุ่มสแกนนิ้วจริงๆไม่ชอบให้เว้นหรอกแต่ว่ารุ่นนี้บางเขาก็เลยเว้นมาให้นะครับโอเคของ Z Flip 7 จบไปแล้วของ S25 เราผมเลือกเคสตัวไหนนะครับผมก็มีเคสตัวค่ายเดียวกันของ Ringke นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูสักครู่นะครับ อันนี้เนาะจะเป็นเคส Ringke ของ Galaxy S25 นะเป็นตัวเคลียร์จริงๆผมมี Ringke ตัว Seoul Map อยู่เป็นแผนที่เมืองโซลแต่ว่าก็ขายไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้คือเคสใสพวกนี้เนาะถ้าเกิดเราสั่งมาใช้งานอ่ะมันโอเคอยู่แล้วเพราะราคามันไม่ข้าม600แล้วก็คุณภาพมันดีมากอันนี้คือตัวใสธรรมดาของ Ringke เหมือนกันจากเกาหลีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าทิ้งไว้นานๆมันอาจจะเริ่มมีคราบราได้นะครับเพราะว่ามันเคยมีความชื้นมาแล้วเนาะก็ต้องแอลกอฮอล์เช็ดหรือว่าล้างให้สะอาดแล้วก็เก็บไว้ข้อเสียของเคสใสแบบนี้ก็คือด้านในเวลาเห็นเป็นฝุ่นแบบนี้จะต้องใช้ตัว stick เรียกว่าตัวคล้ายๆเหมือนสติ๊กเกอร์ครับเวลาติดฟิล์มเนาะดึงออกให้หมดไม่งั้นมันจะเห็นเป็นรอยเฉพาะมือถือสีเข้มก็จะเห็นชัดมากเลยนะครับโอเคเอาเคสออกก่อนนะครับพูดถึงมือถือดีกว่า Z Flip 7 กับตัว S25 เนี่ยสองรุ่นนี้เนาะมันเป็นมือถือที่อยู่ในไซส์ compact เหมือนกัน compact ยังไง Flip 7 นะครับ Z Flip 7 นะคูณ Z เป็นสกุลพับใช่ไหมครับและ Z Flip เป็นมือถือที่พับในลักษณะที่ตลับแป้งเนาะแล้วก็ S นะครับแค่ถือปกติก็ต่างแล้วอะเนี่ยดู S ผมนะผมถือประมาณนี้นิ้วชี้ผมอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็นิ้วผมชนกับนิ้วอีกด้านหนึ่งได้นิ้วโป้งแตะกับนิ้วกลางได้สังเกตนะครับพอดีเนาะนิ้วชี้ผมขึ้นข้างบนได้โอเคนะพอเห็นนะครับแต่ผมวาง S25 แล้วผมมาจับ Z Flip 7 ปลดล็อก เห็นไหมมือเดียวทำได้ทุกอย่างจะเปิด YouTube ก็ได้ครับกดเปิด YouTube เลยเล่นเพลงไปตามสบายเลยนะครับตามสบายที่คุณอยากจะเล่นเลยเปิดเพลงได้ครับ โอเคไหมมันทำได้ทุกอย่างครับที่คุณต้องการสามารถจะเปลี่ยนเป็นนาฬิกาปลุกเป็นเครื่องคิดเลขได้หมดเลยครับเนี่ยให้ดูนะเนาะนาฬิกาปลุกจับเสียงนะครับเห็นไหมมันทำได้หลายอย่างมากโดยอันนี้จะบอกว่ามันอยู่ในตัวฟีเจอร์ที่ชื่อว่าตัว Good Lock นะครับแล้วถ้าเกิดกางจอในล่ะกางจอในก็ประมาณนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่าพอกางจอในปุ๊บนิ้วผมไม่ทะลุละนิ้วซ้ายนะผมไม่ทะลุละนะครับก็จะเห็นว่าพอเอามือมาแตะก็ยังแตะนิ้วกลางได้พอดีแต่ว่ามันก็มีความกว้างกว่าเนาะถึงแม้มันจะบางแล้วแต่ความกว้างหน้าจอมันมากกว่าลองดูความกว้างหน้าจอสินะครับของ S25 เทียบกับ Z Flip 7 ผมขออนุญาต สักครู่นะครับขอเปิดตัวปิดตัว Dark Mode แล้วก็ iComfort Shield จะได้เห็นชัดๆนะครับโอเคนะครับเนี่ยเห็นความกว้างหน้าจอเนาะว่าเหมือน Z Flip 7 อ่ะจอจะกว้างกว่านิดนึงแล้วก็ความสูงหน้าจอ Flip 7 ก็จะใหญ่กว่า S25 ชัดเจนนะครับความวัดทะแยงเนี่ยก็มากกว่าอยู่แล้วเนาะความสูงก็มากกว่าความกว้างก็มากกว่านะครับ Z Flip 7 ผมติดฟิล์ม hydrogel แบบ Privacy ซึ่งผมแกะฟิล์มแล้วมันขาดเนาะก็ขออภัยไว้ก่อนแต่ว่าฟิล์ม Privacy ข้อดีคือมันกรองแสงหน้าจอไว้ได้ระดับหนึ่งเห็นไหมตรงนี้นะครับแต่ว่าของอันนี้เป็นฟิล์มกระจกธรรมดานะครับโอเคอันนี้เห็นความต่างแล้วเนาะเดี๋ยวผมพาชมในเรื่องของตัวราคาอะไหล่ดีกว่านะครับราคาอะไหล่สักครู่นะ ราคาอะไหล่ของตัว Z Flip 7 เนี่ยกับตัว S25 เนี่ยมันมีความต่างกัน บอกราคาอะไหล่เพื่ออะไรหรอ เพื่อให้ทุกคนที่จะซื้อ 2 รุ่นนี้นะครับ จะได้พิจารณาว่าโอเค ถ้าเกิดจะซื้อมาใช้งานแล้วเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยควรมี Samsung Care Plus ไหมนะครับควรซื้อไหมควรซื้ออุบัติเหตุประกันอุบัติเหตุของค่ายมือถือไหมนะครับตัวหน้าจอในของ Z Flip 7เนี่ยราคา drop จาก Z Flip 6แล้วเนาะ Flip 6นี่อยู่ประมาณ 11,000นะครับ Flip 5 11,000แต่ว่า Flip 7 อยู่ที่ 8,000 ของ Z Fold จะแพงกว่านะครับ Z Fold อยู่ประมาณ 15,000 ในรุ่นก่อนเนาะส่วนรุ่น Z Fold 7 ก็ ราคาก็ drop ลงมาอยู่ที่โอ้ไม่ drop ราคาเพิ่มขึ้นกลาย 19,000 เนาะแต่ว่าจอในของ Z Flip 7เนี่ยถูกกว่า Z Flip 6นะครับส่วนชิ้นจออย่างเดียวของเจ้า S25 ที่ 3,200 บวกด้วยเฟรมคือขอบตรงนี้นะครับต้องเปลี่ยนด้วยถ้าเกิดมันเสียหายทั้งคู่นะ 1,300 ก็รอเรา 5,500 ก็ถูกกว่าของ Z Flip อยู่แล้วนะครับกระจกหลังฝาหลังนะครับมันคือกระจกเหมือนกันแต่เขาใช้คำคนละคำกันเนาะก็ของ S25 มันเนื้อที่มากกว่าก็ 1,000 บาทคือชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้แต่ของ Z Flip 7เนี่ยมันคือตรงนี้แต่ Z Flip 7เขาจะมีเรื่องของจอด้วยนะเรื่องของหน้าจอตัวนอกนะครับเขามี 2,400 แต่ของ S25 ไม่มีนะครับแบตเตอรี่นะครับราคาก็อันนี้แบตเตอรี่มีอ่ะแบตเตอรี่เขามี2ตัวคือแบตเตอรี่หลักกับรองรองเนี่ย 1,100 แบตหลักคือ900นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าชิ้นไหนเป็นหลักเป็นรองนะตามราคานี้ต้องถามศูนย์อีกทีหนึ่งส่วนแบตเตอรี่ของ S25 ที่800 บาทความจุไล่เลี่ยกันประมาณ 4,000 นะครับประมาณนี้จะเห็นว่าค่าซ่อมของเจ้า Z Flip มันจะสูงกว่าเพราะมือถือมันบางกว่า Innovation ในการออกแบบมันสูงกว่านะครับในละเราพาไปดูสเปคดีกว่าให้เทียบกันเลยนะครับสักครู่นะครับสเปคของ Galaxy ตัว S25 เทียบกับ Z Flip 7นะครับก็ผมใช้ GSM Arena ในการอ้างอิงเหมือนเดิมนะลองดูพร้อมกันนะครับ Galaxy S25 เนี่ยโอเคว่าหน้าจอเขาจะมีขนาดแค่ประมาณ 6.2 นิ้ว Z Flip 7 อยู่ที่ 6.9 อันนี้วัดแนวทะแยงเนาะเพราะฉะนั้นตัวเลขของ Z Flip 7 มันจะดูใหญ่กว่าแต่พอมาจากของจริงเนี่ยความกว้างอาจจะไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่า Z Flip 7 จะได้เรื่องของความสูงเข้ามาแล้วก็ตัวน้ำหนักนะครับ Z Flip 7 จะมากกว่าในที่188 กรัมนะครับเพราะว่าปีนี้เขาโตขึ้นกว่า Z Flip 6 เขากว้างขึ้นเขาสูงขึ้นกว่า Z Flip 6 นะครับขอความเนาะเสียงมันสะท้อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของเจ้าแบตเตอรี่นะครับให้ดูแบตเตอรี่นะก่อนกลับมาเรื่องของ CPU แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ไหนเอ่ยอันนี้ข้อมูลของ GSM Arena นะเขาบอกว่า Z Flip 7 จะอยู่ได้มา 42 ชั่วโมงแล้วก็ S25 อยู่ที่ 37 ชั่วโมง Endurance ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามีผลตัวเลขนี้เดี๋ยวผมจะบอกเพิ่มเติมว่า มันอิงกับความเป็นจริงได้อยู่เหมือนกันแบตเตอรี่เนี่ยของ Z Flip 7 อยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์ชาร์จได้ 25 วัตต์นะครับส่วน S25 ที่ 4,000 25 วัตต์ต่อมาคือเรื่อง CPU และเรื่องกล้องอ่ะเรื่องกล้องก่อนเนาะกล้องเนี่ยเขาจะได้ตัว 50 ล้านกับ12 ล้านคือกล้องแค่ 2 ตัวใน Z Flip 7 แค่ 2 จุดนี้นะครับตรงนี้ที่คุณเห็นเนาะ2ตัวแต่ใน S25 เขาจะมีกล้อง 3 ตัวนะครับ3ตัวเขาจะมี 50 ซึ่งสังเกตว่าตัว 50 ตัวหลักเนี่ยตัวเลขใกล้เคียงกันมากแต่ว่าขนาดของตัวกล้องเนี่ยเรียกว่าขนาดของเซนเซอร์เนี่ยของตัวกล้องข้างในนะครับมันใหญ่กว่านิดนึงนะครับแล้วก็ตัว Ultra Wide นะครับของเจ้า S25 ก็จะเป็น 12 ล้าน อันนี้ก็ 12 ล้านเหมือนกัน ขนาดของตัวเซนเซอร์ต่างกันนิดนึงนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวกล้อง tele ที่มีเฉพาะ S25 เพราะฉะนั้น S25 จะได้เปรียบเรื่องของประสิทธิภาพของกล้อง tele คือตัวที่ 3 เนี่ยในการถ่ายซูม ระยะประมาณชั้น 3 ถ่ายลงชั้น 2 1 ชั้นอะประมาณนี้ชัดอยู่ แต่ถ้าเกิดถ่ายลงไป 2 ชั้นเริ่มแตก ถ่ายลง 2 ชั้นต้องไปตัว Ultra แต่ Ultra เนี่ยเกิน 2 ชั้นก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็คือต้องไป S23 Ultra เป็นรุ่นเดียวที่มันซูมได้ถึง 10x ที่เป็น Optical นะครับ โอเค ต่อมาเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ของเจ้า สักครู่นะครับ Z Flip 7 กันฝุ่นและกันน้ำ แต่ว่าเขากันฝุ่นเนี่ยได้ไม่ดีเท่า S25 ตัวแรกคือฝุ่นตัวหลังคือน้ำนะครับ ก็กันฝุ่นได้ IP48 หมายเลขมาตรฐานคือเลข4นะครับ ก็กันฝุ่นแบบระดับที่ไม่ได้ละเอียดมากละกัน แต่ว่าไอเนี้ยเขากันฝุ่นหนักได้นะครับ dust tight เลยนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ 1.5 เมตร 30 นาที ตัวกันน้ำได้เท่ากัน แต่ว่ากันฝุ่นเนี่ยของ Z Flip จะกันได้น้อยกว่า ซึ่งถือว่าดีแล้ว เพราะว่าปีก่อนหน้านี้เขาปี 2 ปีเนี่ยมันกันฝุ่นไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับในเรื่องของตัว CPU อันนี้ไม่พูดไม่ได้ เรื่องของ CPU เนี่ยบอกก่อนนะครับว่ามันมีผลต่อการตัดสินใจของใครหลาย ๆ คนนะอยู่ไหนเอ่ยสักครู่นะครับ ผมก็ไม่ได้เข้าเว็บไซต์นี้นานมากก็เลยแบบอ่ะโอเคเจอละ CPU ของ S25 จะเป็น Snapdragon 8 Elite ก็คือ 8 Gen 4 นะครับ ส่วน Z Flip 7 จะได้ Exynos 2500 โอเค ถ้าพูดขนาดนี้แล้ว ต้องมาพูดเรื่อง Battery Life ของ S25 นะ ของตัวนี้นะครับ ผมเคยใช้ตอน One UI 7 บอกก่อนนะ UI 8 ผมยังไม่ test UI 7 เนี่ย แบตเตอรี่เขาอ่ะ1 cycle นะ100ถึง15%นะครับ อยู่ได้ประมาณราวๆ 23 ชั่วโมง แบบยื้อสุดใจ บอกก่อนว่ายื้อสุดใจ แต่ถ้าเกิดใช้งานปกติเนี่ยเล่นเกมบ้างอะไรบ้าง เปิด YouTube บ้างอะไรพวกนี้นะครับ เปิด YouTube บ้างเนี่ย stream เพลงขึ้นรถบ้าง มีการแบบแชร์เน็ตเข้าตัวคอมพิวเตอร์บ้างนะครับ เปิด Maps บ้างอะไรบ้าง จะอยู่ประมาณ 20 ชั่วโมง อาจจะมีถึง 19 20 ประมาณนั้น ผมคิดว่าปกติเนี่ยผมไม่เคยเกิน 21 หรอก แต่ถ้าเกิดให้ยื้อสุดใจเนี่ยไปถึง 23 นะครับ ก็คือเปิด power saving ในช่วงท้ายๆ power saving คืออยู่ตรงนี้ สักครู่นะ อยู่ไหนนะ อยู่ตรงนี้ power saving นะครับ ซึ่งมันจะมีแค่ pattern เดียวในการเลือกได้นะครับ ไม่สามารถจะทำได้มากกว่านั้นเนี่ย เราเปิดได้ โอเคเนาะ ก็มา custom อะไรตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งโอเคแหละว่า power saving เป็นโหมดที่แบบก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันคือโหมดที่มันจะ limit หลาย ๆ อย่างของมือถือเราไปนะครับ ส่วนเจ้า Z Flip 7 นะครับวางสับด้านกัน Z Flip 7 เนี่ยผมให้ดูแบตเตอรี่ละกัน เพราะว่าตอนนี้ผมใช้เป็นมือถือหลักอยู่นะครับ Z Flip 7 เนี่ยผมใช้งานเป็นมือถือหลักณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นข้อมูลที่อยู่บนจอนี้ก็คือข้อมูลที่ accurate บน One UI 8 เลยนะครับ ก็เพราะว่า Z Flip 7 มากับ One UI 8 อยู่แล้ว อยู่ที่ 23 ชั่วโมง 15 นาที โอ้โหทำไมตัวเลขแบตเตอรี่มันดู ยาวนานจัง อันนี้คือตัวเลขปกตินะ บอกก่อน ไม่ใช่ตัวเลขที่ผมพยายามจะแบบคาดคั้นว่าจะต้องยาวนานเกิน 1 วัน หรือผมพยายามจะยื้อชีวิตไม่ใช่นะ power saving ไม่เคยเปิดนะครับของ Z Flip 7 ตัวนี้นะ อ่ะโอเค แล้วทำไมมันยื้อได้ขนาดนี้ ผมมาเล่าให้ฟังกันว่า Z Flip 6นะครับหรือ Z Flip 5เขาใช้ CPU ของ Snapdragon ใช่ไหมครับ ซึ่ง CPU มันจะอยู่ในท่อนบนนะครับท่อนบนตรงนี้ ทุกอย่างเนี่ยส่วนหลักของ Z Flip จะอยู่ข้างบนหมดเลย Z4 ก็เช่นกัน ใต้หน้าจอหลักเนี่ยมันคือส่วนสำคัญมาก ด้านล่างคือแบตเตอรี่ แล้วก็ sub board นะครับตัวเล็กไม่ได้มีชิ้นส่วนสำคัญอะไรมากนะครับ เพราะนั้นการระบายความร้อนก็ระบายได้แค่ท่อนหัว ท่อนล่างเนี่ยทำได้ไม่ดี คราวนี้บทบาทของ Snapdragon เนี่ยที่อยู่ใน S25 หรือว่า S23 นะครับตัวเล็กนะ พูดถึงตัวเล็กเนาะเราไม่ได้พูดคำว่า Plus หรือ Ultra นะครับ ใน S25 Snapdragon ตัว 8 Elite ค่อนข้างจะคาดคั้นพลังงานอย่างมาก เพราะนั้นการที่เราผมจะเปิดไอตัว Google Maps เนี่ยสักรอบหนึ่งอ่ะผมกลับสังเกตว่า Google Maps เนี่ยมันจะพยายามจะแบบสมมติผมอยู่ตรงนี้เนาะผมอยู่ตรงอะไรดีสักที่หนึ่งเซ็นทรัลขนส่งตรงนี้นะครับแล้วผมจะนำทางไปมันจะเกิดอาการเรียกว่ามันร้อนอะตรงขอบเนี่ยครับมันจะร้อนถึงแม้ว่าผมจะใส่เคสตัวนี้นะครับอันนี้คือเคสที่ผมใช้ปัจจุบันเนาะมันก็ทะลุเคสด้านข้างอะมาเยอะมากๆคือรู้สึกเลยว่ามันร้อนถ้าไม่ใส่เคสนี่คือจับรู้สึกว่าโอ้มันไม่ควรจะเป็นมือถือปีปัจจุบันเลยมันร้อนเกินไปถ้าเทียบกับ S23 ในช่วงท้ายๆปีของเขาอะมันยังไม่ร้อนขนาดนี้ S23 จะเริ่มร้อนในปี 2024 ก็คือ 24 ออกมาแล้วเนาะอันเนี้ยผมมองว่าร้อนไปพอมันร้อนปุ๊บแบตเตอรี่มันก็ค่อยๆลงแต่ไม่ลงพรวดพลาดนะครับจะลงเรื่อยๆเรื่องการแชร์เน็ตของ S25 เนี่ยแชร์เน็ตแล้วแบตเตอรี่ลงน้อยซึ่งกลับกันของ Z Flip 7 ถ้าเกิดคุณเปิด Maps นะครับตรงเนี้ยท่อนบนเนี่ยซึ่งเป็นส่วน head เขาเนาะมันจะระบายความร้อนได้อาจจะไม่ได้ดีมากเท่ากับเจ้า Snapdragon ที่อยู่ในตัว S25 แต่ความร้อนมันน้อยกว่ามันทะลุเคสไหมผมบอกว่าทะลุเคสมันนิดเดียวน้อยมากแต่ถ้าเกิดใช้เปลือยๆเนี่ยผมเคยใช้เปลือยในช่วงต้นๆนะครับมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นมันจับได้อุ่นๆอารมณ์คนเป็นไข้37 38อ่ะไม่ถึงกับ39 40ที่อยู่ใน S25 เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต่างกันอย่างแรกเพราะถามว่า Maps ล่ะถ้าใช้จอนอกเนี่ยมันยังกินพลังงานอยู่ไหมผมก็ตอบอย่างนี้ว่ายังกินนะครับยังกินยังมีอาการแบบพยายามหาสัญญาณดูจากความร้อนที่เกิดขึ้นเลยยังมีแต่ว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ตัว Maps เนี่ยไม่หลงทางเหมือน Galaxy S24 นะครับไม่ทำให้เราหลงทางถึงแม้ว่าจะเป็น CPU Exynos ก็จริงนะครับการจับเรื่องของ GPS ดีขึ้น การจับสัญญาณมีการตกมาเป็น 4G plus 5G สลับกันบ้างในเมืองชั้นใน ซึ่งอันนี้ก็บอกเราไว้นึงว่าเรื่องการจับสัญญาณของ CPU Exynos เนี่ยมันก็ทำได้ไม่ดีเท่ากับ Snapdragon อยู่แล้ว อันนี้คือสิ่งที่เรารู้กัน แต่มันทำได้ดีขึ้นมาก และการจัดการความร้อนผมมองว่าจัดการความร้อนของ Z Flip 7 อ่ะจัดการได้ดีกว่า S25 เห็นได้ชัดเลย เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยของไอ้เจ้า S25 4000 Z Flip 7 4300 เนี่ยมันก็ตอบโจทย์กับไซส์มันอย่างชัดเจน Z Flip 7 หน้าจอที่มันใหญ่กว่าในการวัดทะแยง S25 หน้าจอที่มันเล็กกว่าในการวัดทะแยง 4,000 4,300 ตอบโจทย์ของใครของมันได้ชัดเจนมาก แล้วก็ battery life ก็เต็มที่นะครับผมให้ 23 ชั่วโมงทั้งคู่นะครับในช่วง 100 ถึง 15% ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้มีความแบบโดดกันมากขนาดนั้น คราวนี้ถ้าถามว่า 2 รุ่นนี้ต้องการซื้อมาใช้งานในกลุ่มลักษณะมือถือคอมแพคไม่ว่าจะเป็น Z Flip 7 ที่พับแล้วไปไหนก็ได้ เราจะใช้กางออกได้จอใหญ่ที่คุณต้องการนะครับ อันนี้คือ Z Flip 7 หรือว่า S25 ที่ไม่ต้องใหญ่เลย ไม่ต้องไปตัว plus ด้วย S25 รุ่นปกติที่ได้จอนิ่งๆแบบนี้ การดูแลง่ายมากๆนะครับ ไม่ต้องมากลัวเรื่องพับ ไม่ต้องมากลัวเรื่องจอในที่มันจะ crack หรือว่ากระแทก หรือจอในที่แพง 2 รุ่นนี้เลือกอะไรดีสำหรับผมนะ S25 ในปีนี้ผมผิดหวังตรงที่ว่าเรื่องของ One UI 8 เนี่ยอัปเดตมาแล้วนะครับ คิดว่ามันจะแก้ UI 7 ได้ในเรื่องของความร้อน มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม มันก็ยังไม่ต่าง แล้วก็ Snapdragon เนี่ยมันก็ทำในเรื่องของการจูนความแรงมาเป็นสารตั้งต้นเขาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นการที่มันแรงความร้อนออกมาเยอะในช่วงอายุตลาดเขายังไม่ถึงปี ผมมองว่าเร็วเกินไป แต่ว่า Z Flip 7 เนี่ยเพิ่งออกมาจริงๆนะครับแล้วการที่เพิ่งออกมาในช่วงประมาณกรกฎาคมสิงหา มันต้องมีบั๊กซอฟต์แวร์ถูกไหมถามว่าเฮ้ยออกมาต้นๆ แต่เรื่องของความร้อนไม่ได้ลวกมือโอเค ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ ถือว่าทำมาดีนะครับแล้วก็ 2 รุ่นนี้เนี่ยประเด็นที่การเลือกใช้งานผมว่ามันต่างชัดเจน Z Flip เป็นมือถือเหมาะกับคนที่รักสะอาด ชอบความแบบ foldable ความพับ ชอบแฟชั่น แล้วก็เป็นคนใส่ใจรายละเอียด อันนี้คือบุคลิกที่แบบ Z Flip ดีไซน์มาเพื่อคนกลุ่มนี้นะครับ ใครเป็นคนที่แบบใช้งานชอบโยน ใช้งานแล้วมือคุณอาจจะเลอะทรายเลอะฝุ่นเลอะน้ำมันอะไรบ้าง มาจับ Z Flip พังเร็วแน่นอน เพราะว่าข้อต่อตรงเนี้ยเขามีตลอดแนว แล้วก็ข้อต่อจอในเนี่ยก็ยังมีข้อจอตรงนี้อีกนะครับ สังเกตตรงนี้ไหมผมขอปิดจอนึงนะ สังเกตตรงนี้ไหมครับ จะมีร่องอีกนะครับ เพราะฉะนั้นข้อต่อเขารอยต่อเขาเยอะ Z Flip ไม่เหมาะกับคนที่แบบไม่ได้ใส่ใจเรื่องของรายละเอียดเท่าไหร่ มันไม่ใช่มือถือของเขาเลย S25 มันจะตอบโจทย์ตรงนี้มากกว่าเนาะและสุดท้ายเรื่องกล้องของ Z Flip 7 ถึงแม้ว่าจะมีกล้อง 2 ตัว S25 มีกล้อง 3 ตัว ถามว่าความต่างต่างกันมากขนาดนั้นไหม ผมก็ตอบว่าต่างของ S25 เนี่ยนอกจากการซูมที่ดีมากขึ้นแล้ว แล้วก็เรื่องคุณภาพของภาพเนี่ยมันดีกว่าด้วยผมขออนุญาตเปิดภาพให้ดูแล้วกันนะครับโอเค ภาพแรกก่อนเลย อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าภาพนี้เป็นภาพที่ผ่านการบีบอัดมาระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้เก็บภาพสำรองไว้นะครับ อันนี้คือภาพของ Galaxy S25 นะครับ สังเกตว่าอาหารที่อยู่บนจานยังมีรายละเอียดที่ดี แล้วก็ ขอบของตัวเรียกว่าอะไรนะ ชามนะครับ ชามซ้ายเนี่ยก็รายละเอียดอย่างดีอยู่ พื้นโต๊ะยังได้อยู่ ขอบช้อนส้อม silverware ยังได้อยู่ แต่ถ้าเกิดไปดูของ Z Flip 7 ปุ๊บ คุณจะเห็นว่ารายละเอียดมันหายไปเยอะ ดูดีๆนะครับ เห็นตรงขอบชามไหมมันหายไปแบบมันเละหมดเลยเนาะ มันเละหมดเลย แล้วก็เรื่องของ หมูตุ๋นนะครับ มันก็สีมันช้ำเลือดช้ำหนอง ให้ดูอีกรอบนะ S25 Z Flip 7 นะครับ อันนี้ภาพแรกเนาะต่อมาครับ ภาพที่ 2 นะครับ อันนี้จาก Z Flip 7 สังเกตว่าการทำ bokeh พื้นหลังเนี่ยรายละเอียดจะหายไปเยอะ แต่ว่าขอบโต๊ะตรงเนี้ยผมมองว่า Z Flip 7 ยังทำได้ดีนะ มันยังมีอาการแบบพยายามจะตัดขอบให้ถึงแม้ว่าขอบโต๊ะมันจะไม่ได้คมกริบนะครับ ก็พยายามจะตัดขอบให้ แต่ถ้าไปดูของ S25 ปุ๊บคุณจะเห็นว่า bokeh พื้นหลังสวยงามกว่าเยอะนะครับ detail พยายามจะละลายได้ดีกว่าเยอะ อันนี้คือกล้องระยะตัวกล้องหลักนะครับ ซึ่ง Z Flip S25 นะครับให้ดูเป็นน้ำจิ้ม 2 ภาพ S25 กับ 25 Plus เนี่ยจริงๆมันคือกล้องตัวเดียวกันทั้งหมดยกแผงมาเลยนะครับจริงๆกล้อง S25 24 23 เนี่ย 25 plus 24 23 24 24 plus 23 plus 3 รุ่นนี้มันไม่ต่างกันแบบมีนัยยะเลย มันใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ แต่ Z Flip ในรอบนี้ผมมองว่ากล้องเขาอะ drop จาก Z Flip 6 ไปพอสมควร เพราะปกติกล้องของ Z Flip 6 เนี่ยเทียบกับ Galaxy S25 มันจะหนีกันไม่เยอะนะครับ แต่ว่า Z Flip 7 รอบนี้ผมว่ามีความหม่นๆในเรื่องของกล้องอยู่ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ซอฟต์แวร์หรือเป็นที่ฮาร์ดแวร์ เพราะว่า Z Fold 7 ผมไปดูข้อมูลที่เขาต่างประเทศเขาพูดถึงเรื่องกล้องมันก็ drop เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น 2 รุ่นนี้ก็เป็นมือถือที่อยู่ในไซส์ compact ทั้งคู่ เรียกว่า compact ก็ได้เพราะว่า Z Flip เนี่ยมันพับแล้วมันพกพาง่ายมากๆ ส่วน S มันก็พกพาง่ายในรุ่น S25 นะครับ ก็ถ้ากางมาแล้ว Z Flip ก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของจอมากกว่า ถ้าผมว่าผมต้องเลือกสักหนึ่งมือถือเนี่ยผมต้องเลือกอะไร ผมตอบว่าผมเลือก Z Flip 7เหตุผลเพราะว่าเรื่องของการใช้งานต่างๆนานาที่จอนอกเนี่ยเวลาเราเปิด map เปิดอะไรพวกนี้ผมไม่ต้องกางจอ แล้วทำให้ผมอ่ะไม่ต้องมาดูมือถือมากเกินไปนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือการที่มันจอในจอใหญ่ พอจอในจอใหญ่แล้วเวลาเราถือมือถือสมมติว่ายกตัวอย่างว่าระยะประมาณนี้นะครับผมถือมือถือไซส์เท่านี้อยู่แล้วเรายืดแขนได้สุดได้แค่นี้ เราไม่สามารถต่อแขนไปได้ แสงที่เข้าตาเราอะของเจ้า S25 เทียบกับ Z Flip 7 เนาะกางจอให้ดูอีกรอบนึงแสงที่เข้าจอเนี่ยของ Z Flip 7 ก็จะมีปริมาณแสงที่มากกว่าของ S25 นะครับเพราะว่าจอมันเล็กกว่าทำให้ตาเราก็อาจจะเกิดการพลาดได้ง่าย ถ้าเรามองตานานๆตาเรามองมือถือนานๆเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อพิจารณาว่า 2 รุ่นนี้ลูกค้าเขาน่าจะต่างกันชัดเจนแล้วแหละสำหรับ S25 และ Z Flip 7 แล้วก็ปีนี้ผมถือว่าการอัปเกรดในปีนี้ของ Z Flip 6 มา 7 เนี่ยอัปเกรดได้ดี แต่อยากให้แก้เรื่องกล้องนิดนึงขอบคุณที่รับชมมากๆเลยสวัสดีครับ